สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีชาวแฟนคลับที่ชอบเกม Snake Rivals พบกันอีกแล้วกับเกมงูนะคะ ที่เรา ชื่นชอบนะคะ เรื่อยไปเรื่อยมา ตัวนี้แบบเสียวมาก โอ้โห เฉียดมากเธอ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เอาอีก เอาอีก แม่มาแย่งเราแต่พูด เอ้า พี่จุ๋มไปชนหิน โอ้ย ตาย โอ้ ตาย my god เอาต้องขอออกจากเกมนี้ ไอ้ถาดนี้ต้องดูเนาะ จะไปถาดไหนเนาะ อยากได้ถาดแม่น้ำมากเลย ขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม ลืมเอาแม่เหล็กมาอีกแล้วจ้า คือถ้าเอาแม่เหล็กมามันก็จะโตเร็วดีนะคะ ฟฟฟฟกินแล้วแบบโตเร็วดี จะมีใครมาแย่งเราไหม ฟับไปเลยจ้า จองได้ด้วยเหรอ เอาจะชนเขาอีกแหละ เอามันกะยิงตอร์ปิโดใส่เราพี่จุ๋ม โอเคค่ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะคะ สั้นๆก็พอเนาะ หอมปากหอมคอจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย